สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเทคโนโลยีที่อยู่เบื้องหลังแบตเตอรี่ครับ โดยเฉพาะในพวกยานยนต์ไฟฟ้าที่ช่วยให้มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และใช้งานได้ยาวนานที่สุด นั่นก็คือเรื่องของการปรับสมดุลเซลล์แบตเตอรี่นั่นเองครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า ในแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ๆหนึ่งก้อนเนี่ย มันประกอบด้วยเซลล์เล็กๆจำนวนมหาศาลเลย แต่ทำไมเซลล์แต่ละตัวถึงได้แก่ไม่เท่ากัน เสื่อมไม่พร้อมกัน ซึ่งปัญหานี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด คือความไม่สมดุลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ มันเกิดจากความแตกต่างเล็กๆ น้อยๆ ตั้งแต่ขั้นตอนการผลิตแล้ว ไหนจะเรื่องอุณหภูมิที่แต่ละเซลล์เจอไม่เท่ากันอีก พอใช้ไปนานๆเข้า แต่ละเซลล์ก็เลยเสื่อมในอัตราที่ต่างกันไป จนเกิดเป็นความไม่สอดคล้องกันขึ้นมาในระบบครับ แล้วพอเซลล์มันทำงานไม่พร้อมเพรียงกันแบบนี้ผลที่ตามมาก็คือ ประสิทธิภาพโดยรวมของแบตเตอรี่ทั้งแพ็คลดลงฮวบเลยครับ พลังงานที่เก็บได้ก็น้อยลง อายุการใช้งานก็สั้นกว่าที่ควรจะเป็น แล้วที่สำคัญคืออาจจะไม่ปลอดภัยด้วยซ้ำแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีล่ะครับ โอเคครับ มาดูวิธีแก้แบบแรกกันเลย วิธีนี้เรียกว่าการปรับสมดุลแบบ Passive Balancing ครับ ถ้าให้พูดง่าย ๆ มันคือวิธีแก้ปัญหาแบบพื้นฐานที่สุด ตรงไปตรงมา แล้วก็เน้นเรื่องความประหยัดเป็นหลักเลยครับ หลักการของมันง่ายมากๆเลยครับ ระบบจะคอยดูว่ามีเซลล์ไหนไหมที่มีพลังงานเยอะเกินหน้าเกินตาเพื่อน พอเจอแล้วก็แค่เอาพลังงานส่วนเกินนั้นไปเผาทิ้งครับ เปลี่ยนให้เป็นความร้อนแล้วก็ระบายออกไปเฉยๆเลย ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังจัดสวนอยู่ แล้วมีต้นไม้บางต้นที่มันสูงโด่กว่าเพื่อน วิธีแก้แบบ passive ก็คือ ตัดยอดต้นที่สูงทิ้งซะ ให้มันกลับมาสูงเท่ากับต้นที่เตี้ยที่สุด ถามว่าได้ผลไหม ก็ได้ผลครับ แต่เราก็เสียยอดไม้ส่วนนั้นไปฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นจุดเด่นที่สุดของวิธีนี้ก็คือมันเรียบง่ายและต้นทุนต่ำมากครับ แต่ข้อเสียใหญ่หลวงเลยก็คือการสูญเสียพลังงานไปอย่างน่าเสียดาย แถมยังสร้างความร้อนในระบบเพิ่มขึ้นอีกด้วยคำถามคือ แล้วมันมีวิธีที่ฉลาดกว่านี้ไหม มีแน่นอนครับ มาดูอีกวิธีกันเลย นี่คือแนวทางที่ซับซ้อนขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับประสิทธิภาพที่เหนือกว่ามาก เราเรียกมันว่าการปรับสมดุลแบบ Active Balancing ครับ หัวใจของวิธีนี้ก็คือ แทนที่จะเผาพลังงานส่วนเกินทิ้งไปเฉยๆ เราจะย้ายพลังงานจากเซลล์ที่รวย ไปให้เซลล์ที่จนกว่าแทนครับ เป็นการเกลี่ยพลังงานให้เท่ากันทั่วทั้งระบบ โดยไม่ปล่อยให้มีอะไรสูญเปล่าไปเลย ภาพเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือ เหมือนเรามีถังน้ำหลายใบ บางใบน้ำเต็ม บางใบน้ำพร่อง วิธีแบบ Active ก็คือการตักน้ำจากถังที่เต็ม ไปเติมให้ถังที่พร่อง จนสุดท้ายทุกถังมีน้ำเท่ากันหมด โดยไม่มีน้ำหกทิ้งไปแม้แต่หยดเดียวครับ เอาละครับ ทีนี้เราลองมาจับทั้งสองวิธีนี้มายืนข้างกัน และเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัดเลยดีกว่า จะได้เห็นภาพชัดๆว่า ใครมีดีมีด้อยตรงไหน โอ้โห ดูจากตารางนี้แล้วชัดเจนเลยใช่ไหมครับ มันคือการแลกเปลี่ยนกันอย่างสิ้นเชิงเลย ฝั่ง Passive เนี่ยจะได้เปรียบเรื่องความง่ายและราคาถูก แต่ฝั่ง Active จะให้ผลตอบแทนที่เหนือกว่าในทุกมิติ ทั้งประสิทธิภาพ การจัดการความร้อน และที่สำคัญคือช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ แล้วถ้าถามว่าในชีวิตจริงมันช่วยได้มากแค่ไหน นี่เลยครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาพบว่าแบตเตอรี่ที่ไม่มีระบบปรับสมดุลเนี่ยใช้งานได้แค่ 372 รอบ แต่พอใส่ระบบ Active เข้าไป โอ้โห ตัวเลขพุ่งไปถึง 572 รอบเลยทีเดียวครับ คือมันเห็นผลต่างกันชัดเจนมาก แต่มันก็มีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งนะครับ งานวิจัยก็ชี้เหมือนกันว่า ถ้าเซลล์แบตเตอรี่ที่เราใช้มันมีคุณภาพดีมากๆ คือทุกเซลล์แทบจะเหมือนกันเป๊ะๆ มาจากโรงงานเลย ในกรณีแบบนี้ประโยชน์ของระบบ Active ก็จะลดลงไปเยอะครับ ซึ่งการใช้ระบบ Passive ที่ถูกกว่า ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่าได้เหมือนกัน เรื่องนี้ยังไม่จบแค่นี้นะคะ เพราะเทคโนโลยีมันไม่เคยหยุดนิ่ง ตอนนี้เรากำลังก้าวไปสู่ยุคต่อไปของการปรับสมดุล ที่จะทำให้ระบบ Active มันฉลาดล้ำขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลย ตอนนี้นักวิจัยกำลังเอาเทคโนโลยีอย่าง AI หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า ระบบแบตเตอรี่มันสามารถเรียนรู้พฤติกรรมการใช้งานของเราได้ แล้วคาดการณ์ล่วงหน้าเลยว่าเซลล์ไหนกำลังจะอ่อนแรง แล้วก็จัดการถ่ายโอนพลังงานไปให้ล่วงหน้าอย่างแม่นยำ มันจะทำให้ทุกอย่างเร็วขึ้น ฉลาดขึ้น และมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยครับ สุดท้ายแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้ก็นำเรากลับมาสู่คำถามสำคัญครับว่า ในยุคที่เทคโนโลยีอย่างรถยนต์ไฟฟ้ากำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรา ตัวเราในฐานะผู้บริโภคและผู้ผลิต จะตัดสินใจเลือกระหว่างต้นทุนที่ต่ำกว่าของระบบ Passive หรือจะยอมจ่ายเพิ่มเพื่อประสิทธิภาพ และอายุการใช้งานที่สูงสุดจากระบบ Active คำตอบของคำถามนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางอนาคตด้านพลังงานของเราต่อไป